สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการเกมเศรษฐี วันนี้เราก็จะมาเอาไนกี้มาเล่นนะทุกคน มาดูว่าจะเป็นยังไงนะขอดูตัวนี้ก่อนว่าคืออะไร อ๋อ คือผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยนะทุกคน อ่า ที่ผมบอกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ อ่า ไนกี้จะไม่ชอบก็จะมี President Crow ใช่ไหม มี President Crow มี Bambina แล้วก็มีเอลลิน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไอ้ตัวนี้แหละทุกคน เออดีนะ คือมันมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็เม้นผมมาเหมือนกันว่า ไอ้อะไรนะ เขาจะเขาแนะนำว่าไอ้ตัวนี้แหละ ดูเนี่ยเออมันดับมันมันดับเมืองเรานี่แหละ ยังไง อืมแล้วก็มันมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ มันเม้นมาว่า มันมีไอ้อะไรนะไอ้มันวอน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 อะไรไม่รู้ ก็คือมันวอนตัวนี้แหละมันชื่ออะไรนะ อืมมันวอนแห่งรัตติกาลใช่มันมีตัวนี้แล้วก็เราก็ดันไม่โชคไม่ดีก็เจอมันเฉยเลยนะ ทีนี้ลองอุดตรงนี้ดู มันดูดกลับหลังไหมผมก็งงเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้มันดูดทั้งแถวนี้ใช่ไหม งั้นเราก็หลบมาไกลๆก่อน หลบมาไกลๆก่อนนะทุกคน มันต้องมีสักตาที่มันไม่ออกนะ เบิร์นได้ด้วย อย่านะ มาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะทอยสามเชื่อไหม หรือไม่ก็มันจะเบิ้ลลงคุกไปเลย แต่มันก็ไม่มีโล่เหมือนกันใช่ไหมตรงนี้ อย่างมากก็แค่หมวกป้องกัน เออสลับหลุมไปเป็นยังไงล่ะ อย่านะอย่าได้สร้างหลุมดำนะบอกก่อน บอกแล้วเพื่อน ข้าบอกเองแล้ว เอาไปเสวย อืม อุ๊ย ไม่น่ามาตรงนี้เลย ไอพีเอ้ย ไอพีเอ้ย กูไม่น่ามาตรงนี้เลย ลองขังคุกนางก่อนนะ ขังไหม เออ มันต้องอย่างนี้ อย่าให้มันได้ผุดได้เกิดแต่นี้ แน่ เนียนเป็นออโต้ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ทันแก เก้า ที่จริงเราจะเบิ้ลก็ได้นะเมื่อกี้ แต่เราก็ไม่เบิ้ล แล้วก็ผมจะบอกว่ามารวอนมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ มันไม่กลัวเอฟเฟกต์แสงจันทร์นะ เพราะว่า มันไม่ได้โจมตีเราด้วย คือมันไม่ได้โจมตีเราด้วยอันนี้ไงทุกคน มันได้โจมตีเราด้วยพื้นที่อะแต่มันโจมตีเราโดย เรียกว่าอะไรอะ มันโจมตีเราโดยไอ้บ้านมืดอะไรพวกเนี้ย เออใช่ มันได้โจมตีเราด้วยพื้นที่นะ ยอมไหม แล้วคือเรามาซวยเกินเรามาเจอตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเนียนเป็นออโต้ดูบ้างนะ เมื่อกี้มันเนียนแบบนี้ บ้านมันไม่ออก เอาซวยละสิ อ๋อมันมียกเว้น เอาจะลงไหมล่ะ เอาเมืองที่แพงที่สุดไป เอ๊ะทำไมมันไม่ อ๋อโอ้ กูจะบ้าตาย คือเราปล่อยมันออโต้ไว้ทุกคน เอ๊ะ ที่จริงเราวิกก็ได้เนี่ย ตัวนี้มันมีการวิกใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เสร็จฉันแน่ นางไม่มีการวิกทุกคน อย่าไปกลัวมัน อืม ออกมาสิ เอามือนี้ไปสวย ขอภาวนา หายไปซะ มันวนก็มันวนเถอะ อืม เป็นยังไงล่ะ คือผมจะบอกว่าที่แพ้สองตาก่อนหน้านี้มันเป็นของเมื่อวานนะ คือผมใช้เมเรียวทุกคน แล้วก็เล่นด่านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ โอ้โห ดูสิ เจอแต่ตัวที่ไนกี้ แบบแพ้ทางอะ เกินไป เอ๊ะ ตัวนี้มันไม่มี งั้นเราก็ชิงวิกไปเลยทุกคน มันมีระเบิดก็จริงอยู่ แต่ก็อย่าไปกลัวมัน เบิ้ลสีให้หน่อยลูก เออ เรายังไม่ได้เบิ้ลใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่ใช่สิ เราเบิ้ลหนึ่งครั้งใช่ไหม แล้วก็เราสามารถเบิ้ลได้หนึ่งครั้ง มันมีการวิกเหรอ ไม่แน่ใจ แต่เราจะทอยเก้า หลังจากนั้นเราก็จะปาระเบิดไป อย่าได้กลัว เอา โอ้ย ไม่แน่เลย เรามีโลกแค่ขั้นเดียวด้วยเธอ อันนี้ก็ไม่นะครับจับวาง แต่ไนกี้จะไม่กลัวไอ้พวกอันนี้นะ พวกพื้นที่เอฟเฟกต์ ไอ้พวกจะเรียกว่าอะไร ไนกี้จะไม่กลัวนะ ขังนางให้ได้ก่อน เอาไปเสวย ดูดมาหนึ่งสเต็ป ไม่เป็นไร เอาจนกว่ามันจะตุยทุกคน ดูดมาให้ได้ก็จบแล้วไอ้ตัวนี้ สำหรับครูดูดให้ได้ก็พอ เอาขังซะแล้ว หายไปซะ ทีนี้มันทำ หอกอะไรไม่ได้แล้ว ลงไปเลยครูก็ครูเถอะเธอ แต่นี้เจอกับหมิงหมิงนะ คนเล่นคนที่สองบ้างได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ เองจะโหดร้ายกับพี่เกินไปละมั้ง มันมี มันไม่มีการวิกทุกคน เสร็จเราแบบนี้ หมิงหมิงมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก มันปาระเบิดเฉย พันสอง สวยแล้ว ให้เยอะนะมาเยือนทุกคน แล้วถ้ามันกลับหลังคือเราซวยนะ ความสามารถของหมิงหลิงถ้าจำไม่ผิดมันจะเหมือนกับเดทเลยทุกคน เอาทำไมมันเลือกไปข้างหน้า กดลอยฟ้ามันไม่ออกหรือเปล่า แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันทุกคน คือเป็นตัวที่ จะบอกว่ามันไม่กลัว มันไม่กลัวแสงจันทร์ของเดทอะเออของไนกี้จะบอกอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง เจอแต่ตัวที่มันแก้ทางไนกี้น่าสงสารมาก สามตัว ที่เจอมานี่คือแบบ เป็นตัวที่ไนกี้รับมือไม่ได้หมดเลยนะ ขัง ต้องกู้ครับแต่นี้ต้องกู้ โอ้โห ตุยเลยทุกคนตุยเลย คือเจอแต่ตัวนี้เราแบบนี้เราก็ซวยนะสิเนาะ จะทำอะไรเขาได้ มาทุกคนตอนนี้เราลองเล่นอ่า President Crow นะ คือจริงอยู่ที่ President Crow มันไม่ค่อยโหดแล้วนะ แต่ว่าเราก็มีเซตแบบ ที่สามารถเอาไป เอาไปเล่นนางได้อยู่นะ หนูพอดูดูดิ เจอสายวิกแล้วเขาได้เล่นก่อนเฉยเลย มันเติมมาสักขนาดนี้ก็ให้เขาชนะไปก่อนดีไหมเนี่ย คือต้องบอกว่าเราไม่มีการวิกอะไรเลยนะ ถ้าเกิดเขาชนะก็คือให้เขาชนะไปเถอะ เขาชนะแล้วทุกคน ชนะแล้วตาย คืออะไรอะ อ๋อเรายังมีโอกาสเหรอ นึกว่าไม่มีโอกาสซะแล้ว เพราะว่าเพราะฉะนั้นเราต้องโจมตีภายในหนึ่งเทิร์นให้ได้นะ เออ มันต้องอย่างนี้ ถ้าขังคุกแบบนี้นะทุกคน เราสามารถยึดยึดเมืองคืนได้ มันเป็นแลนด์มาร์คยัง น่าจะยังนะ ถอยหลังไหม เอาไอเราก็นึกว่ามันจะถอยหลัง สวยแล้วทุกคน มันมันเบิ้ลใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค เรายังมีโอกาส เดี๋ยวก่อนขอส่องนางก่อน นางไม่มีป้องกันการซื้อโตนี่ ที่จริงเรายึดตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย เอามันจะทาสีเหรอ โอ้โห ดูมันทำชั่วมาก โอเคนะเพื่อนๆพอแค่นี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ คือผมก็บอกตามตรงว่าผมยังไม่เข้าใจความสามารถของไอตัวคาเมนไอตัวใหม่ล่าสุดนี้เท่าไหร่หรอก เออ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่นให้ดู เพราะวันนี้ก็ อ่า ก็อยากจะพักผ่อนเนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาทำงาน เออ เพิ่งกลับจากการทำงานนะ แล้วก็แพ้ไปด้วย โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตาม ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ ไปไปไปละ